ปากีสถานตั้งอยู่ในเอเชียใต้ มีประชากรมากกว่า 240 ล้านคน GDP ปี 2567 ราว 379 พันล้านดอลลาร์ พฤติกรรมผู้บริโภค ชนชั้นกลางและคนรุ่นใหม่ ให้ความสำคัญกับคุณภาพ ราคาเหมาะสม และความน่าเชื่อถือของแบรนด์ ครอบครัวเมืองใหญ่ หันมาเลือกอาหารแปรรูปและสินค้าฮาลาล เปิดทางให้สินค้าไทยที่มีคุณภาพและมาตรฐานสากลเข้ามามีบทบาทได้ อุตสาหกรรมที่น่าสนใจสำหรับ SME ไทย 1. ยานยนต์และอุปกรณ์ขนส่ง ไทยมีโอกาสเจาะตลาดด้วยสินค้าที่คุณภาพสม่ำเสมอ และราคาที่แข่งขันได้ กลยุทธ์ผู้ประกอบการควรหาตัวแทนจำหน่ายท้องถิ่น และเข้าร่วมงานแสดงสินค้า 2. เคมีภัณฑ์และยางรถยนต์ โดยเฉพาะยางที่ใช้กับรถบรรทุกและจักรยานยนต์ ยางจากไทยมีจุดแข็งเรื่องคุณภาพและมาตรฐานสากล การเข้าสู่ตลาดควรดำเนินการผ่านตัวแทนจำหน่ายท้องถิ่น หรือความร่วมมือกับผู้ประกอบการที่มีระบบโลจิสติกส์ 3. สิ่งทอและเส้นใยประดิษฐ์ ปากีสถานยังพึ่งพาการนำเข้าวัตถุดิบ เช่น วิสโคส เรยอน โอกาสของไทยคือการป้อนสินค้าที่มีคุณภาพและมาตรฐานสิ่งแวดล้อมสากล โดยสร้างพันธมิตรกับโรงงานสิ่งทอในพื้นที่ และเข้าร่วมงานแสดงสินค้าเพื่อขยายเครือข่ายผู้ผลิต การดำเนินการส่งออกและนำเข้า แนวทางคือ ใช้เส้นทางเดินเรือไทยการาจี ซึ่งเป็นท่าเรือหลักของประเทศ ใช้เวลาประมาณ 10-15 วัน เอกสารสำคัญได้แก่ ใบกำกับสินค้า ใบรายการบรรจุ ใบตราส่ง และใบรับรองถิ่นกำเนิด รวมถึงเอกสารมาตรฐานเฉพาะสินค้า และใบรับรองสิ่งทอ อัตราภาษีนำเข้าขึ้นอยู่กับพิกัดศุลกากร ผู้ประกอบการไทยสามารถใช้สิทธิภายใต้กรอบการค้าเสรีเพื่อช่วยลดภาระต้นทุน เช่น หากใช้ฟอร์ม D สำหรับสินค้าเส้นใยวิสโคส ภายใต้ข้อตกลง ACFTA จะได้รับยกเว้นภาษี โดยเลือกเงื่อนไขการขนส่งที่เหมาะสม เช่น FOB หรือ CIF ผู้ประกอบการควรวางแผนต้นทุน และติดตามนโยบายการค้าอย่างใกล้ชิด หน่วยงานสนับสนุนการส่งออกไปยังปากีสถาน ได้แก่ ปากีสถานคอสตอม ดูแลพิธีการศุลกากร
PSQCA ดูแลเรื่องขอรับรองมาตรฐานสินค้า
และ TDAP ช่วยเหลือด้านการขยายเครือข่ายและการเจรจาธุรกิจ ปากีสถานอาจเผชิญความท้าทายจากเศรษฐกิจและค่าเงิน แต่ด้วยขนาดตลาดที่ใหญ่ และความต้องการที่เพิ่มขึ้น ทำให้ยังเป็นโอกาสที่ SME ไทยไม่ควรมองข้าม หากเตรียมตัวด้านคุณภาพ มาตรฐาน เอกสาร และหาพันธมิตรที่ใช่ การส่งออกไปปากีสถานสามารถต่อยอดสู่ความสำเร็จได้อย่างยั่งยืน